สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมกำนะครับ กับช่องคนบ้านนอกคนเหนือนะครับ วันนี้ผมจะมาล้างต๊องด้วงนะครับ บอกวิธีนะครับ เคล็ดลับง่ายๆ นะครับ มันถ้าบ่ล้างมันจะเหม็นนะครับ เพราะว่ามันกลิ่นมันสำปะหลัง กลิ่นมัน กลิ่นเข้าไปเนาะ กากมะพร้าวเนาะ มันจะมีกลิ่นนะครับ เราจะต้องล้างน้ำหนึ่งคืนครับ นี่ล้างไว้ก่อน
มันมีหลายอย่าง
อันนี้ด้วง 1 โลนะครับ
เดี๋ยวจะได้มาร่วมกับของข้าวอ่ะ อันนี้ของ
นี่นะครับ แจ้น้ำเปล่าไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ ครับผม แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวจะใส่พริกไทย แล้วก็เกลือนะครับ ให้มันขี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ เกลือก็ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็พริกไทยนะครับ หอมนะครับ แจ้ไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ ไปเอามะกล้วยเตดมาปอกกำ โอเค นี่นะครับ อันนี้จะเป็นมะกล้วยเตดนะครับ หรือมะละกอนะครับ อันนี้ก่ำลังเกิ่มๆ ครับ ก่ำลังสุกหามๆ วันนี้ก็เละนะครับ แจ้น้ำไว้ก่อนนะครับ เอายางมาออก สักกำ เอาไปหื้อด้วงกิ๋นครับ โอเค หลังจากผ่านไป 10 นาทีนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำจะขุ่นนะครับ จะขุ่นแล้วมีไส้เป็นฮูปขี้มันนะครับ ลอยเลยนะครับ แล้วผมเอาออกมาล้างน้ำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ขี้มันนะครับ นะครับ ขี้ เทน้ำเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะล้างน้ำกำ โอเค เทลงเลยนะครับ ร้อยนะครับผม นี่นะครับ ให้มันเข้าไปกินมะกล้วยเตดก่อนนะครับ ผลไม้นะครับ หอมนะครับ ถ้าเราจะปล่อยไว้อี้ประมาณ 1 คืนนะครับ ในพูกตอนเจ๊า เราก็เอาออกมานะครับ มาล้าง ผมจะเอาไปแจ้น้ำนมครับนะครับ เป็นนมโรงเรียนนะครับ นมสดนี่แหละ แจ้ไว้ประมาณ แจ้แล้วส่งลูกค้าเลยก็ได้ครับ มันจะได้หอมนะ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยววันพูกเจอกัน สวัสดีครับ นี่ก็ผ่านมาละประมาณ 1 คืนนะครับ นี่ครับ กินหมดแล้วนะครับ กล้วยเตดที่ใส่ไว้แต่คืนนะครับ เป็นน้ำหมดละ นี่ ขี้กล้วยเตดถาดเต็มขี้ปุ๋มละ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเอาไปล้างนะครับ แล้วก็เอาแจ้น้ำนมกำนะครับ ล้างเรียบร้อยนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นักเหมือนกันเนอะ เนี่ย ผมใส่นมนี่นะครับ นมจืดนะครับ ใส่ลงไปเลย หอมนะครับ หอม ข้น ใช้นมอย่างก็ได้นะครับ เป็นนมจืดนะครับ สักสองขวดก็ได้ สองกล่อง <coughs> นี่นะครับ เรียบร้อยละ แจ้ไว้ เมินมอกไหนก็ได้นะครับ สัก 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็ได้นะครับ เพราะว่าด้วงอดทนครับ แข็งแรง แต่ผมจะแจ้ไว้สักกำแล้วผมก็จะเอาใส่ถุงส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ โอเคครับ จะใดก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และฝากกดติดตามให้ผมด้วยเนอะ สำหรับคนบ้านนอกคนเหนือนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ รอดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมีอะหยังก็ฝากกดไลค์เนาะ กดติดตามเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ